Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับราศีกุมลัคนาราศีกุมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาดูดวงภาพรวมในช่วงอิทธิพลของดาวพุธย้ายประจำตั้งแต่ช่วงวันที่ 11 เมษายนนะคะ ก่อนสงกรานต์ถึงช่วงประมาณวันที่ 9 เดือนพฤษภาคมกันว่าพลังงานของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีกุมยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อยากให้ทุกท่านได้เก็บรับพลังงานแต่สิ่งดีๆ มี Death มานะคะ Justice มา ช่วงนี้นะบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ตัดสินใจจบกับสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเอง จบจากปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถูกใจนะคะ การทวงความยุติธรรมความแฟร์ของตัวเองกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง มีพลังงานของการปรับเปลี่ยน มีพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีพลังงานของการเดินทาง มีพลังงานของการที่คุณกำลังจะได้รับข่าวดีที่กำลังรอคอยมาเนิ่นนานนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะมีความสุขความสบายใจหลายสิ่งหลายอย่างจะได้ดั่งใจปรารถนาเกิดขึ้น แต่ช่วงนี้นะต้องบอกเลยว่า คุณจะค่อนข้างมีอารมณ์ที่ไม่ค่อย ต่อเนื่องมั่นคงเท่าไหร่ หรือว่าชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะต้องเผชิญอยู่กับคนที่อารมณ์แปรปรวน อารมณ์เปลี่ยนแปลงทำให้คุณเองก็จะต้องมี นะคะ สมาธิกับการรับมือหรือจะต้องพยายามปรับตัวอยู่กับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหลายท่านก็มีโอกาสได้ทำงานในตำแหน่งใหม่ๆนะคะ เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน เปลี่ยนทีมงาน หรือว่าไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่เขาอารมณ์ขึ้นๆลงๆนะคะเนาะ หรือว่าคนรักแฟนอารมณ์ก็อาจจะค่อนข้างขี้น้อยใจง่ายหน่อยช่วงนี้ อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ทำให้คุณเองนะคะ ก็จะต้องใช้พลังงานกับการรับมือต้องเอาใจคนเก่งขึ้น ต้องทันความรู้สึกคน เหมือนเราจะต้องใช้ไหวพริบในการรับมือกับความรู้สึกผู้คนเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ชาวราศีกุมในช่วงตั้งแต่นี้ไปถึงประมาณวันที่ 9 เดือนพฤษภาคม มีพลังงานบ่งบอกถึง 9 ไม้เท้านะคะ เด็กถ้วยนะ 2 ถ้วย The Moon มานะคะThe Moon เนี่ยอารมณ์คุณเองก็จะแปรปรวนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อารมณ์ไม่ค่อยที่จะหนักแน่นสักเท่าไหร่เนาะ ด้วยความที่เราจะต้องได้พบเจอกับความหลากหลาย ได้อยู่กับ คนมากหน้าหลายตาเนาะ มากคนมากความก็ทำให้คุณเองเนี่ยจะต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ กับการที่เราจะต้องดีล เราจะต้องเจรจาต่อรอง แล้วก็ในช่วงตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องยุ่งๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นทางการนิดนึงนะ เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างต้องใช้ความรู้เฉพาะด้านนะคะ หรือว่าหลายท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องได้เข้าไปอยู่กับคนเก่งๆ ต้องรีบไปกอบโกยความรู้นะคะ ต้องมีการเหมือน เรียนรู้เพื่อที่จะทำให้คุณเองเนี่ยก็จะสามารถที่จะเอาตัวรอดได้สำหรับใครนะคะในช่วงนี้ชาวราศีกุมที่กำลังอยู่ในช่วงของการไปฝึกงานไปทดลองงาน หรือว่ากำลังเรียนรู้งานใหม่ๆอยู่อะค่ะมันบ่งบอกว่าความรู้หรือสิ่งที่คุณจะต้องรับเนี่ยมันเข้ามาพร้อมกันในทุกๆเรื่องสำคัญเลยแล้วก็จะต้องได้เกี่ยวข้องกับ justice เนาะจะต้องได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราต้องอยู่บนกฎเกณฑ์เงื่อนไข เนี่ยค่ะต้องค่อนข้างใช้หลักการเหตุผลแบบรัดกุมหรือว่าหน้าที่งานที่ทำเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เราก็อาจจะต้องรักษากฎกติกาสำคัญมากๆพอสมควรจะทำอะไรที่นอกลู่นอกทางไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลกระทบต่างๆตามมาจึงเป็นเวลาที่คุณนะคะจะต้องเหมือนใช้สมาธิสูงมากๆและเรานะคะจะรู้สึกถึงความชริออตเนาะการที่ดิ้นรนที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าพยายามให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เราจะได้กอบโกยความรู้เข้ามาในหัวหรือว่าเข้ามาในตัวเราเนี่ยให้ ได้มากที่สุดเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้นะคะความรู้ความสามารถที่รีบเรียนรู้มาเนี่ยไปจัดการไปแก้ปัญหาหรือว่าจะได้ทำทุกอย่างให้มันมีประสิทธิภาพเนาะก็ถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะหนักนิดนึงแต่ความโชคดีนะคะคุณเนี่ยจะได้รับความรักความเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าเกิดได้อยู่กับคนที่มีประสบการณ์มากกว่าทำงานกับเจ้านายหรือไปทำงานกับคนเก่งๆทำงานอยู่ในระบบต่างชาติหรือถ้ายิ่งทำงานเกี่ยวข้องกับงานราชการนะคะรอคอยคำตอบจากหน่วยงานภาครัฐนะคะรอคอยการเรียกบรรจุอะไรต่างๆและยิ่งถ้าจะต้องมีการไปสอบไปสัมภาษณ์ไปสัมมนามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เนาะก็จะยิ่งส่งผลดีให้กับตัวคุณเองโชคดีนะคะที่ชาวราศีกุมคุณเนี่ยจะมีคนเอ็นดูคุณนะคะยิ่งคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่เป็นเจ้านายมีประสบการณ์มากกว่าหรือว่า เขาอาจจะเชื่อมั่นในตัวคุณหากใครที่ค้าขายนะคะบางทีคนที่ขายมาก่อนทำกิจการตรงนี้มาก่อนนะก็รู้สึกเอ็นดูคุณรู้สึกว่าอยากจะให้คำแนะนำคุณนะคะนะ มันเป็นช่วงแห่งการเหมือนเราจะได้เก็บเกี่ยวทักษะต่างๆมากมายนะคะก็เลยอาจจะทำให้คุณต้องใช้พลังงานเยอะและก็จะต้องง้อคนนะคะมันแบบเราต้องอยู่กับคนเก่งๆเนาะเราต้องอยู่กับคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องเหมือนใช้จิตวิทยาในการที่จะเข้าไปตีสนิทเข้าไปเหมือนขอความรู้เพื่อที่จะให้ตัวคุณเองก็จะได้เหมือนอยู่รอดด้วยเช่นเดียวกันก็เลยใช้พลังงานเยอะมากๆนะคะชาวราศีกุมกับการที่จะต้องเหมือนเข้าสังคม นะใช้พลังงานเยอะเพื่อที่จะให้เราเองเนี่ยก็ประสบความสำเร็จด้วยเช่นเดียวกันหรือใครนะในช่วงนี้ที่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการไปสอบการไปสัมภาษณ์การไปต่อรองเนี่ยค่ะไปปิดจ็อบการค้าขายทำกิจการค้าขายหรือว่าอยู่ในตำแหน่งงานขายงานที่จะต้องใช้การเจรจาค่ะจะยิ่งเหมาะสมสำหรับคุณนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องสื่อสารค่อนข้างที่จะเยอะแล้วทุกการสื่อสารของคุณนะคะมันเป็นเรื่องสำคัญทั้งนั้นเลยเราจะไม่สามารถคิดใช้ความรู้สึกหรือว่าใช้อารมณ์ส่วนตัวในการตัดสินได้เนาะบางทีเนี่ย ด้วยความที่หลายๆท่านนะคะอาจจะมีความใจร้อนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะมีความใจร้อนมีการตัดสินใจไวบางท่านได้ความรู้ใหม่ๆมาได้ข้อมูลใหม่ๆมามันก็ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่า ขยันนะคะมีไฟอยากทำอยากลงทุนเลยอยากที่จะ ทำตรงนี้เลยแต่ด้วยความที่บางทีเราไม่มีประสบการณ์มาก่อนหรือว่าเราไม่ได้รู้ลึกรู้จริง หรือในสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี้ยค่ะ บางทีเราก็ต้องแคร์คนที่เขาทำมาก่อนหรือว่าก็ต้องรับฟังความเห็นของผู้ใหญ่บางท่านนะคะครอบครัวผู้ใหญ่คนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนก็พยายามอยากที่จะมาเหมือนให้คำแนะนำอยากที่จะมาตักเตือนแต่ด้วยความที่คุณใจร้อนเหมือนกันนะบางทีเราก็อาจจะ ทำตามความ คิดที่ตนเองรู้สึกว่าเรารู้แล้วแต่มันบางทีมันอาจจะยังรู้ไม่หมดรู้ไม่จริงก็มีผลมีเหตุให้ต้องได้แบบมาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้พวกนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เรื่องราวของการเงินเนี่ยจริงๆยังไม่ค่อยโดดเด่นนะชาวราศีกุมพลังงานมันบ่งบอกว่าช่วงนี้นะคะถ้าหากใครที่กำลังทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินการกู้ยืมเงินจาก ธนาคารนะคะหรือว่าการรอคอยเงินเกี่ยวกับใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ รอคอยเงินจากบริษัทที่มาจากต่างประเทศหรือว่าทำงานต่างประเทศหรือว่าญาติพี่น้องตัวคุณเองไปทำงานต่างประเทศต่างแดนอะไรพวกนี้ค่ะถึงจะไปในทิศทางที่ดีจะสำเร็จสมหวัง เนี่ยค่ะเราก็ได้รับการอนุมัติทางด้านการเงินเกิดขึ้นหรือทำงานพวกราชการติดต่อสถาบันการเงินเกี่ยวกับหน่วยงานภาครัฐนะคะการกู้การยืมการจำนำจำนอง ถ้ามันจะพลังงานบ่งบอกถึงการเป็นภาระเนี่ยค่ะมันมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังแต่รายได้นะคะต้องบอกว่า รายได้หลักๆของคุณนะคะยังมาจากการทำงานแล้วก็รายได้ที่เราแลกมาจากการทำงานเนี่ยบางท่านรายได้ไม่ได้เป็นไปตามที่เราประเมินเอาไว้มันอาจจะมีถูกหักในบางส่วนออกไปทำให้คุณก็จะต้องมีการเหมือนอุทธรณ์หรือว่ามีการไปสอบถามนะคะกับ HR ไปสอบถามกับเจ้านายสอบถามกับต้นสังกัดว่ามันมีส่วนใดที่แบบเป็นข้อผิดพลาดเพราะว่าเงินมันค่อนข้างที่จะไม่ตรงตามกับที่เราคิดหรือ มันไม่สมน้ำสมเนื้อเนาะมันไม่เหมาะสมเหมือนเราเองก็รู้สึกว่าเนี่ยค่ะมันบ่งบอกว่าคุณก็จะต้องมีการไปดีแคลร์ไปคุยเอาเอกสารไปต่อรองหาเอกสารไปยื่นเพิ่มเติมหรือว่าต้องทำเรื่องตกเบิกพวกนี้นะคะเกิดขึ้นรวมไปถึงเนาะใครที่ทำกิจการส่วนตัวค้าขายก็ตามเนี่ยบางทีนะคะรายรับรายได้ที่เราได้เข้ามากับรายจ่ายมันไม่ค่อยที่จะสมน้ำสมเนื้อมีรายได้ที่นะคะจริงๆเราขายเท่าเดิมเราค้าขายเหมือนเดิมเราไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ด้วยเรื่องของ ความ อาจจะเศรษฐกิจหรือว่ามีรายจ่ายบางอย่างที่มันเป็นรายจ่ายที่เราไม่ได้ไปประเมินมันลืมคิดนะคะเป็นรายจ่ายที่แบบแอบซ่อนเอาไว้อยู่ต่างๆเนาะค่าจิปาถะเนี่ยมันก็เลยจะส่งผลให้คุณรู้สึกว่า เราเนี่ยไม่ได้กำไรเท่าเดิมก็จะต้องมานะคะมีการมานั่งพิจารณาทำรายรับรายจ่ายใหม่ว่ามันมีขาดตกบกพร่องในส่วนใดไปมันจะมีในส่วนที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าเงินยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะแต่ถ้าใครจะกำลังแบบทำเรื่องกู้ยืมนะทำเรื่องของการเหมือนปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นหรือว่าจะทำเรื่องค้าขายทรัพย์สินออกไปนะคะเพื่อที่จะเอาเงินก้อนมาหมุนเนี่ยตรงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะถ้าจะต้องไปพูดไปสอบถามนะคะไปต่อรองก็จะได้รับการอนุมัติในเวลาที่ค่อนข้างรวดเร็วได้ดั่งใจคุณปรารถนานะ เรื่องราวความรักนะคะชาวราศีกุมหลายๆท่านเนี่ยมีพลังงานของการที่เราเองก็เพิ่งจบความสัมพันธ์มาเนาะมีไพ่เดทมา ตัวคุณเองสำหรับคนโสดนะคะหายังเห็นว่าคุณค่อนข้างที่จะพิถีพิถันแล้วก็มีมาตรฐานในการเลือกคู่ชีวิตที่มากขึ้นตัวเราเองก็มีความผิดพลาดเรามีความผิดหวังเรามีภาระที่เราต้องรับผิดชอบทำให้คุณนะคะก็จะมีความกังวลนิดนึงว่า อยากได้ใครสักคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ สามารถที่จะจัดเมนก็คือรับข้อ ข้อดีข้อเสียของกันได้ตั้งแต่แรก คุณมีความมั่นใจกับการที่จะสารภาพความต้องการของตัวเองอย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นเลยเนาะ จะเห็นได้ว่าถ้าใครเข้ามาจีบคุณ คุณจะไม่เสียเวลาที่จะไปคุยแบบไม่มีเป้าหมาย ส่วนใหญ่แล้วก็จะกลายเป็นคุณนะคะ ที่ใครเข้ามาจีบหรือว่ามีคนเข้ามาพูดคุยด้วย คุณก็จะพยายาม พูดเกี่ยวกับเรื่องของแผนการในอนาคตที่คุณวางเอาไว้ หรือว่าภาระที่คุณมีอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณรู้สึกว่าหากเราได้สานสัมพันธ์กันแล้วเนี่ย มันจะต้องมีการเข้าใจซึ่งกันและกัน มีการแชร์กัน ถึงไม่แชร์ก็ต้องเข้าใจในความรับผิดชอบที่คุณมี คุณก็จะพูดตรงๆ บอกตรงๆ เพื่อที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นความแบบกังวลใจหรือว่าจะได้ไม่ต้องมาคบกันไปสักพักแล้วเห็นธาตุแท้กัน หรือว่าเห็นภาระของกันและกันกลายเป็นว่าเรามาเสียเวลาคุยกันสุดท้ายมันไม่ลงรอยไม่ใช่แล้วก็นะคะเป้าหมายชีวิตไม่ตรงกัน ในช่วงนี้นะบอกเลยว่าชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคะ อาจจะไม่ได้คุยกันแป๊บเดียวแล้วพูดแต่คุยกันประมาณวันสองวัน แล้วคุณก็จะพยายามที่จะพูดเลยว่า คุณมีภาระอะไรบ้าง หรือว่าคุณมีความรับผิดชอบอะไรบ้าง ถึงจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะ แต่มันก็มีพลังงานของการที่ คุณจะสารภาพนะคะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังในสิ่งที่คุณเป็นเนี่ย คุณเป็นอย่างไรนะคะ แล้วมีอะไรไหมที่มันจะกระทบกับความสัมพันธ์ ถ้าใช่ ถ้ารับได้ก็พิจารณาต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันคุยกันแล้ว แล้วเป้าหมายเราไม่ตรงกันนะคะ คุณก็จะไม่ไปต่อเพราะก้าวไม้เท้าอะค่ะ คุณมีประสบการณ์แบบนี้มาซ้ำๆตลอดหรือเปล่านะ เจอประสบการณ์ซ้ำๆตรงนี้มาอยู่เรื่อยๆ จนคุณเองก็เหมือนกับว่ารู้วิธีในการรับมือบวกกับพลังงานความใจร้อน พลังงานความมั่นใจในตัวเองของคุณด้วย ก็เลยจะทำให้คุณนะคะ ไม่ปกปิดซ่อนเร้นอะไรที่เป็นแบบภาระส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเลย ก็ถ้ารับได้ก็ไปต่อ แต่ถ้ารับไม่ได้ก็จะได้เหมือนกับว่าเราไม่ต้องเสียเวลาในการคุยแล้วต้องมาว้าวุ่นใจกันไปนะคะสำหรับคนที่คุยกันอยู่แล้วนะ มันบ่งบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่าเราใจร้อนอะ ที่จะถามคนคุยเลยว่าสรุปนะคะ เราคบกันในสถานะอะไรแล้วต้องการอะไรเหมือนคุณจะมี การที่แบบเรามีหลักการในการใช้ชีวิตเนาะเราก็จะมีการเปิดอกคุยแบบตรงไปตรงมานะคะเพื่อที่จะได้รู้ว่านะคะสามเหรียญเนี่ยเราจะได้วางแผนชีวิตด้วยกันได้ไหมหรือเราควรที่จะต้องอยู่ในจุดที่ รอวันที่มันถ้าไปกันไม่รอดก็ว่ากันอีกทีจะได้ไม่ต้องมาคาดหวังแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลารู้สึกไม่ต้องมาพิจารณามาเดาไปเรื่อยนะคะมันบ่งบอกเช่นนั้นก็จะมีโอกาสแบบถามคนคุยตรงๆเลยนะว่าจะเอาอย่างไรยิ่งคนที่มีคู่อยู่แล้วอะค่ะ ตัวคุณเองนะมีความเด็ดขาดมากขึ้น คุณก็จะเลือกที่จะคุยด้วยเหตุและผล และอะไรนะคะที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจ คุณไม่อยากให้แฟนคุณเป็น คุณก็มีโอกาสที่แบบจะเปิดอกคุยกันตรงๆเลยว่า ที่ผ่านมาคุณอาจจะรับได้หรือไม่ก็ตาม แต่วันนี้นะคะในเดือนเมษายนไปถึง 9 พฤษภาคมเนี่ย คุณไม่ชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วคุณก็รู้สึกน้อยใจ คุณรู้สึกไม่พอใจ คุณรู้สึกไม่โอเค คุณต้องการอะไร มันจะมีความชัดเจนในการสื่อสารนะคะ คุณจะไม่ทรมานความรู้สึกตัวเองเนาะ ถ้าคุณคิดว่า พูดออกไปแล้ว คุณไม่คาดหวังอะค่ะว่าการพูดมันจะสมหวังหรือไม่ หรือว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่ หรือเขาจะเข้าใจหรือไม่ แต่คุณรู้สึกว่าคุณต้องพูดนะ มันจะมีพลังงานของความรู้สึกว่า เรามีเหตุผล ซึ่งเรารู้สึกว่าเราก็มีเหตุผลในส่วนนี้ เราก็มีหลักการในการใช้ชีวิตตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดอกคุยกันในฐานะคู่ชีวิต มันก็ไม่มีอะไรที่จะเสียหาย คุณก็จะเปิดใจคุยนะคะในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างที่จะทำให้คุณสบายใจ แล้วก็จะได้มารู้ว่า เราจะต้องเดินไปในทางไหนเนาะ บางท่านเนี่ยคบกันมานาน แต่ก็อดทนกันมาบ้างแหละ อะไรกันมาบ้าง ด้วยความสะสมของความรู้สึกบางทีเรากลายเป็นเย็นชากับความรู้สึกนั้นนะคะ มาในวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีความกล้านะคะ มีความกล้าที่จะสู้ กล้าที่จะทวงความ ยุติธรรมให้แก่ความรู้สึกตัวเอง กล้าที่จะเปิดอกคุยตรงๆ เพื่อที่ว่าเราจะได้หาทางออกร่วมกัน หรือว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นปัญหาของคุณ แต่ มันทำให้เขาไม่เคยรู้เลยว่านี่คือปัญหา ก็เลยจะได้เหมือนคุยกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณในการรับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ด้วยนะคะ ใครชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย สวัสดีค่ะ